สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณยิ้มพามา เยี่ยมชมสวนของน้องชายนะคะ คุณชูเกียรติค่ะ
ยุบหมดแล้วเนี่ยพัน
ไม่ได้มาจากไหนไหนคืองามแท้
เรามาดูบอนสีช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ
นะ
ไม่ได้ออกไปไหน
ได้มาจากไหนคืองามแท้
มาดูสวนน้องค่ะ
เนี่ย
แพงไหมนี่
ซึ่งเขาทำรายได้เป็นกอบเป็นกำกันนะคะยังทำรายได้ดีอยู่ค่ะ
ซื้อมา แบบชายชนเนี่ยซื้อมาต้น ตอนซื้อมาช่วงแพงเนาะ ตกต้นละหมื่น
สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ต้นใหญ่ๆอวบๆเลยค่ะ
อันนี้อะไร
ก้านอวบมาก เรายังว่าเขาดูแลยังไงกัน
นี่อะไรนี่
อัน
บ้าง
นั้นพันอะไร
อันนั้น พันอะไร พาดไหม
พระนารายณ์
สวยสวย
ชายชนต้นนี้ต้นข้างบน ต้นแม่พันธุ์มันต้นข้างบนนั่นลูกมันเนี่ย
บ่ทันได้ดังแก๊กๆเลยมันกินแปดเที่ยหรอ
นี่นะ อันนี้ด้วยนะ
นั่นลูกมัน
ชื่ออะไรเนี่ย
ชายชน
ใช่ใช่
น่าต้นละหมื่น
พาดเธอ แต่มันรักใช่ปะ
ตั้งแต่กี้มันแพงอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันบ่ปานใดดอก
ตอนนี้มันหลายแล้วเนาะ
มันบ่หลายดอก จะขายได้ที่เก่ามันล่ะ
ชายชน
ขายได้ที่เก่า แต่ราคามัน drop ลงมาเล็กน้อยนึง
เออ
เดี๋ยวไปขายเนี่ยแก้วมังกรเห็นไหมเห็นแก้วมังกรไหมนั่น
อันเป็นม้วนๆเนี่ย
แก้วมังกร
นี่นะ ที่มันม้วนเนี่ย
ไหนอันนั้นนะพุทธไอ้นั่นไอ้นางพิ้ว
เป็นห่อๆ ใส่ปุ๋ยอะไรทำไมมันคือใหญ่คะแค่ของพี่ทำไมมัน ขอดลงขอดลงฮะ
ไม่ได้ใส่อะไร ไม่ได้ใส่อะไร
นะ
ก็ไม่ได้ใส่อะไรผมไม่เลี้ยงใบก้ามปูอย่างเดียว
นะ ใส่ใบก้ามปูอย่างเดียวนะ
ใบก้ามปู
กับดิน
ดินก็แทบไม่ได้ใส่ ดินก็แทบไม่มีอันนี้มันละลายกลายเป็นดินแล้ว
ก้ามปูนะ
ใบก้ามปู
อ๋อเธอแต่งาม ไม่เคยไปดูสักทีเห็นแต่ในรูป ไอ้พวกนี้ดิอะไรเนี่ย
ไอ้ตัวนี้อันนั้นนะไอ้ มโนรากลางปีก
เออ
มโนรานี่ใบจะร่วงแล้วชายชนมันหมดเก็บออกกัน มันแต่ก่อนมันงามกว่านี้อันนี้มันเริ่มลงเลยมันเริ่มลงไป มันเริ่มลงไป เยอะ
อันนี้เสน่ห์จันทร์เนี่ยจันทร์ขาวหรือจันทร์แดง
นี่ จันขาว จันนาค นี่จันนาคข้างหลัง จันนาคไม่ค่อยโตโตช้า มีผีเสื้อสมุทร
แล้วทำไมดูมันแข็งแรงจัง
ไก่เดชา ไก่เดชา อันนี้แพงสุดหนึ่งแก้วมังกร
นั่นนะ
นี่
นี่
อันล่างกัน อันหน่อยของเขานี่ นี่ซื้อมาเพิ่งซื้อมานี่
ไหน
ซื้อมา30,000
นี่นะ แก้วมังกร
30,000เนี่ย
อ๋อถูก มีเงินเถอะวะ
เพิ่งซื้อมา
กิจการรุ่งเรืองรวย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  อันนี้อะไร
ไหนพรพระธาตุ
ฮะ
พรพระธาตุ
ศึกษาเรื่องบอลต้องชูเกียรติบอนสี
บอนพระธาตุนาคราช นี่นาคราช
ดูนะ
นาคราช อันนี้สัจธรรมอันนี้หนุมานอันนี้หนุมานคุกฝุ่น
นอนคุกฝุ่น
คุกฝุ่น คุกฝุ่นหนุมาน อมพระพา หนุมานเข้าเฝ้า หนุมานขัดสมาธิ หนุมานขัดสมาธิอันนี้ อันนั้นในจันหนวดเขี้ยว
เบอร์
ต้นบึงต้นลูกมัน
นี่นะอันนี้
อันนี้นะพญาพันวัง
พญา
พญาพันวัง
พันวังโอ้โห
ถ้าดูจริงๆดูนู่นในตู้นู่น ถ้าดูไม้ ตัวนี้ก็เป็นไม้เลี้ยงไม้น้อย
อันนี้ล่ะ
อันนี้ผีเสื้อสมุทร
ผีเสื้อสมุทร
พริกกับเกลือ
พริกกับเกลือ คล้ายๆสาวน้อยป้าแป้งเนาะ
คนละอย่างกันเลยนะราคาคนละโยชน์
แต่มันมีสองสีเหมือนกันนะ
ราคาคนละโยชน์พริกกับเกลือเป็นลูกของกอเกตของเมืองกอเกต
อืม
พริกกับเกลือเป็นลูกของเมืองกอเกตคือเกาะเกตรุ่นดัง
พริกกับเกลือ
อันนี้เทวกรรม เทวกรรมวลังลักษ์ เทวกรรมวลังลักษ์ อันนี้อันนั้นอันนี้ทับลาน ทับลาน
อันนี้อะไร
ไหนอันนี้ รวยล้นฟ้า
รวยล้นฟ้า
ยืน
ใบจะแข็งๆเนาะ
พระเจ้าตาก พระเจ้าตาก
ใบแข็งแรงดีค่ะ ของพี่การน้อยๆนึงเอง
พระเจ้าตาก
อืม
พระเจ้าตากสินมหาราช
อันนี้กี่บาท
อันนี้นะอันนี้ไม่แพงหรอกราคากันเองกันเอง
กันเองกันเองคือ
อันนี้นะ
เออ
พระเจ้าไอ้ตากสินนะ
เออ
ตากสินมหาราชราคาอยู่นี่ก็500 บาท
เออ
อายุแค่500แล้วก็อันนี้ นาลีบุรพา นาลีบุรพา
อะไรนาลี
นาลีนะนาลีก็อยู่ไม่เกิน500 เต็มที่ราคาไม่เกินนั่นแล้วก็จะมีตัวนี้ที่ว่าตัวใหญ่เป็น
อืม
สิริมังกร สิริมังกรเป็นบอลกราบ สิริมังกรเป็นบอลกราบ อันนี้อันนั้น
อะไร
อันนี้ อันนี้นั่น รามสูร
มันมาสอนอันเดียวกันไหม
มันคนละอย่างอันนี้หนุมาน หนุมานเขาเฝ้า อันนี้มันยังยุบลงเยอะนะนี่ปกติมันงามกว่านี้
นี่พี่ก็ว่างามแล้วนะ
แพงสุดตัวนี้เลยเนี่ยแก้วมังกรเนี่ย มันซื้อมาเนี่ย
ตัวนี้กี่หมื่น
30,000
อืม
เพิ่งซื้อมาหมาดๆ
สุดยอด
ซื้อมาหมาดๆไปซื้อมาหวัง2 วัน
รวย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 
ซื้อมาบาง2 วัน อันนี้ ลูกศรพิษ กบลูกศรพิษ
มันนอนแล้ว
กบลูกศรพิษ
แล้วก็แยกนอนเลยล่ะตอนนั้น
โอ้ยเยอะแล้ว นอนเยอะไม่ต้องกลัวหรอกพวกนอนเนินอะไรเยอะมาก ไก่อันนั้นไก่อมรินทร์ไก่เดชา ไก่เดชาไก่เดชา ต้นใหญ่ๆ
อันนี้
อันนี้นะ
บอลกันดำ
ไม่ใช่ อันนี้สมิงเล็ก สมิงเล็ก สมิงเล็กต้นใหญ่ สมิงเล็กมันจะต้นใหญ่ แล้วก็ หลายอย่างไม่ถ้าว่านั่นจริงๆอ่ะ มันจะเป็นไม้หน่อยนี่ถ้ากูนั่นจะไปเลี้ยงเอาเลี้ยงไม้หมูนี่ ถ้าจะเอาเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงไม้หมูนี่ถ้าจะเลี้ยง ถ้าแล้วนี่ เธอเลี้ยงนี่เธอเลี้ยงหมูนี่นี่
อืม อันนี้อะไร
แก้วมังกร ต้นน้อย
ต้นน้อยเท่าไหร่
นี่นะอันนี้200นี่เขาไม่เขาจองหมดอันนี้มันมีเขาจองด้วยอันนี้มีเขาจองอันนี้เขาจองแล้ว เทพอัศรา มีเขาจองแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ย200 บาทพี่สุกัญญารัตน์จองไม่จองมีไม้จองมีไม้จองหลายต้นที่เขาจองไว้นี่ นี่ก็จองเจ้าปอแก้ว
มันต้องอบใช่ไหม
อันนี้รอส่ง
อืม
รอส่งอันนี้เขา
เขามาเอาหรือเราไปส่ง
เราไอ้นั่นเราแพ็คส่ง
ทางไปรษณีย์นะเอ้ยแพ็คยังไงถึง ไม่แตกเลย
โอ้ยผมแพ็คส่งรอดทุกต้น
ปาโทเยี่ยมเยี่ยม
แพ็คส่งรอดทุกต้นเพราะส่งทุกวัน นี่ไม่เขาจองเลย
อืม
นี่ก็จองพี่สุวรรณาเหมือนกัน 450ตัวนี้ที่ไม่จองเหมือนกันอันนี้ลำศูนย์
อืม
แต่ต้นยาบาเก้แหละ
อืม
นี่ต้นยังไม่โต ลำศูนย์
ใส่กล่องอย่างดีเลยใช่ไหม
เจ้าปอแก้วนี่ถ้าจะเรียนน่ะเนี่ยเรียนเจ้าปอแก้วก็เลยก็เรียนตัวเนี้ย นี่ จุฬาลงกรณ์ อันนี้จุฬาลงกรณ์ แพงจุฬาลงกรณ์ไม่แพงอันนี้ขายไป150 บาทเอง
อืม
ให้ลูกค้าเฉยๆแบ่งคือว่าเป็นไม้นั่นให้ลูกค้า
สุ่มแดงๆนู่นอะไร
อันนั้นนะอันนั้น ไอ้ต้นไหนต้นแรก ต้นแรกอันนี้
มันไม่เหมือนกันเนี่ย
สุริยนต์แดงสยามแดงสุริยนต์ แดงสุริยนต์หรือว่าแดงสยาม แล้วก็จะมีเจ้าปอแก้วมีเจ้าปอแก้ว แล้วก็นี่ตับหนุมาน ที่ว่าแพงๆกัน
150นี่นะ
ไหน
ไอ้แดงๆอ่ะแดงๆเดี๋ยวเอาไว้ก่อน
ได้ให้ได้อยู่เอาไหมนะ
ดูแลไม่ทั่วถึงตายเมื่อไหร่อยู่บ้าน
มันต้องเลี้ยงนี่
อืม
ต้องเลี้ยงลักษณะนี่ต้องคือว่าพูดง่ายๆว่าต้อง เลี้ยงยังไงก็รอด
เอาไว้โต๊ะทำงานรอดนะ
รอด ขอให้มีถาดรองน้ำ ขอให้มีถาดรองน้ำไว้อย่างเงี้ย
อ๋อ
ขอให้มีถาดรองน้ำไว้เลี้ยงยังไงก็รอด
ไหนลองน้ำยังไงเปิดไหนนี่
ก็บอล นี่ เลี้ยงน้ำนี่
อืม ต้องมีน้ำตลอด
ต้องแช่น้ำไว้ เพราะบอนเป็นบอนทุกอย่างต้องมีน้ำหล่อเลี้ยง
อืม
ถ้าว่าจะเล่นไม่เลี้ยงนะเลี้ยงโต๊ะทำงานเลี้ยงอะไรนะต้องเล่น
ซื้อมาตอนน้อยๆ5,000ดู
ต้นน้อยๆตอนซื้อมาดอกนะตอนซื้อมาบางทีเราซื้อมามันแบบโอ้ย บอน ซื้อมาบางทีต้นน้อย ซื้อมาบางทีจนจะไม่อยากมันจะไม่รอดนะเหมือนจะไม่รอด
อ่า
ตอนซื้อมาน่ะ
แต่ก็รอด
มันก็ต้องเลี้ยงให้รอดซื้อมาราคานี้แล้วอย่าเจบุตรจะซื้อมาเนี่ยที่เจบุตรซื้อมาเนี่ย
อืม อ่า
ต้นละ400,000
เบิร์ด <laughs> อะไร400,000
ฮะ
ต้นอะไร400,000
ก็ แค่ขายได้คืนมั้ยหรอ แค่ว่าบอนกระดาษต้นเดียวไอ โอเกนะว่าซื้อมา400,000
หน้าตาเป็นไงฮึมีไหมเนี่ย
ต้นเดียว สวนเจบุตรมันไม่มีหรอกผม
<laughs> หลักแสนใช่ไหม
ไม่เล่นแพงขนาดนั้น โอกินะว่าเนาะซื้อมา400,000แต่ว่าแกขายหน่อละ90,000
อ่า
ก็ได้คืนแล้วแกขายก็งานแกก็ได้คืนแล้วได้600,000
ไปออกงานกันไหนอะ
ก็ที่การโรงเรียนนี่
ทุกวันไหน
ไม่แกที่กำนันแผนจัดน่ะ
อ๋อ
แกได้600,000
คืนนั้นก็ได้เท่าไหร่
ผมน่ะ
เออ
ผมได้ ตอนนั้นก็ได้50,000
ไม่มีของเหมือนเขาใช่ไหม
ไม่ของเขาขายไม้3ต้นเขาได้เงินแสน
<laughs>
ขายไม้3ต้นเขาได้เงิน600,000
ก็มีแต่ต้นแพงเนาะ อืม
เขาขายไม้แค่3ต้นเขาได้เงิน600,000เจ๊บุตร ต้นเขาขายแกขายบอนขายหูช้างด่างไปต้นนึง
อ่า
แล้วก็โอกิต้นนึง แค่นั้นเองแกขายน่ะ แล้วก็ซื้อโอกิต้นนึง ได้600,000ของเจ๊บุตร
อืม
เรากล้าลงทุนเนาะเรากล้าลงทุนเรากล้าได้ เพราะทุนบ่สูง
โอ้มีตังค์เนาะ
ทุนหน่อย
เราทุนน้อย
ทุนหน่อยก็สะสมไปเรื่อยสะสมไปก็ขายทุกอันนั้นเนาะ
ขอให้มันได้ใช่ไหม
ไม่ ผมขายถูกนะ200 300แต่ว่าอาศัยสะสมลูกสะสม
อืม อืม
สำหรับวันนี้นะคะเราก็พาเที่ยวชมสวนบอนสีของชูเกียรติบอนสีนะคะใครสนใจก็ไป search หาได้นะคะชูเกียรติบอนสีค่ะ เป็นสวนของ เป็นน้องๆญาติๆกันเลยค่ะถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็นำชมแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ